อ่านี่ก็เป็นบรรยากาศที่สถานีรถไฟชุมทางทุ่งสงนะครับ ในเส้นทางสายใต้ นะฮะนี่เป็นย่านชานชาลา ก็เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศรถไฟที่ชุมทางทุ่งสงกันนะครับในวันนี้ รถเร็วนะครับผมขบวนที่หนึ่งหกแปดกันตังนะฮะกรุงเทพอภิวัฒน์ ก็กำลังจะเข้าถึงชุมทางทุ่งสงนะครับ วันนี้
โปรดทราบที่นี่สถานี ชุมทางทุ่งสง ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ Attention please.
ก็อยู่ในระหว่างเติมน้ำนะครับผมรอเวลานิดนึงนะฮะ บรรยากาศการส่ง คนที่รักนะครับผมขึ้นไปทำงานที่กรุงเทพ
สถานี กันตัง ปลายทางสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ซึ่งจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่ หนึ่ง จะออกจากสถานีท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทาง โปรดขึ้นขบวนรถให้เรียบร้อยด้วย ขอบคุณค่ะ
เสียงระฆัง ดังลั่นแล้วนะครับ ไปแล้วหนึ่งหกแปดนะฮะ กันตังกรุงเทพอภิวัฒน์มาเป็นขบวนแรกเลยนะครับผม ที่จะเข้ากรุงเทพ ขบวนรถสินค้านะครับผมจากเส้นทางสายใต้นะฮะ ก็จะรับห่วงจากทางเจ้าหน้าที่นะครับ รถจักรทำขบวนมาเป็น จี อี เอ นะครับผม โอ้ยาวอยู่เหมือนกันนะฮะ ท้ายยังไม่หลุดโค้งนะครับผม สี่ห้าสามสี่ทำนะครับผม ก็ถือว่ายาวอยู่เหมือนกันนะทุกคนนะ เอเวอร์กรีนนะ อ่าโอเคเห็นท้ายแล้วนะครับผม ปกติแล้วรถไฟก็จะมีการเปลี่ยนพคลเปลี่ยน ทีมนะครับผมที่นี่แหละ ทุ่งสง ไปแล้วจอดนะฮะ รถด่วนนะครับผมขบวนที่ แปดสิบหก ต้นทางนครศรีธรรมราชปลายทาง กรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ อ่า ก็จะเข้าจอดในชานชาลาที่หนึ่งนะครับผมชุมทางทุ่งสง
โปรดทราบสำหรับผู้โดยสารที่ยืนชิดติดขอบชานชาลาทางที่หนึ่งโปรดถอยห่างจากเส้นประสีขาวด้วยค่ะ
ห้าสองสามเก้านะฮะ ทางด้านหน้าเนี่ยจะเป็นตู้นอนปรับอากาศนะครับผม ส่วนข้างหลังเนี่ยจะเป็นพวกชั้นสามพัดลม ชั้นสองพัดลมนะฮะ อ่า ขบวนนี้ก็มีตู้เสบียงขายอาหารด้วยนะครับผม รถด่วนแปดห้า เอ้ย แปดหกสิบ เอ้ย แปดห้านะขาลงใต้นะครับ แปดหกนี่ขาเข้ากรุงเทพ อ่า
โปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี ชุมทางทุ่งสง
อ่าสุดท้าย
โปรดทราบ ที่นี่สถานี ชุมทางทุ่งสง ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่าน ที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ Attention please.
เดี๋ยว ขบวนแปดหกนี้ก็จะเติมน้ำด้วยนะครับผมใช้เวลาเติมน้ำประมาณสิบนาทีนะฮะ อ่า ก็เป็นบรรยากาศนะครับผม นี่นะครับผมก็กำลังเติมน้ำให้กับตู้โดยสารนะฮะ ก็เป็นบรรยากาศที่ พ่อแม่พี่น้องมาส่งญาติ สนิทมิตรสหายนะครับผมเดินทางเข้ากรุงเทพ โดยรถไฟนะครับ บรรยากาศแบบนี้ก็จะเห็นในช่วงเทศกาลนะฮะ รถด่วนแปดหกนะครับผมได้สัญญาณออกจากสถานีรถไฟชุมทางทุ่งสงนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะฮะ อ่าด้านท้ายธงเขียวนะครับผมพร้อมนะฮะ ไปได้แล้วนะฮะ ขบวนนี้ดีอย่างนี้ไปถึงกรุงเทพเนี่ยเช้าเลยนะครับผม ถึงเช้าเลยนะฮะ ก็จะได้ไม่ร้อนมากนะครับ เอาแล้วนะฮะ แปดหก รถจาก คิว เอส วาย นี้แบบออกตัวแบบนิ่มๆเลยนะฮะ ไป ขบวนที่กำลังจะเข้าสถานีชุมทางทุ่งสงนะครับผมเป็นขบวนรถด่วนนะฮะขบวนที่ แปดสิบสี่ จากสถานีตรังนะครับผมปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ ตอนนี้ทางสัญญาณไม้กั้นก็ได้ลงแล้วนะครับผม ก็จะเข้าจอดในชานชาลาที่หนึ่งเช่นเคยนะฮะ เดี๋ยวเราไปรอชมบรรยากาศกันนะครับ มาแล้วนะผม รถด่วนนะฮะขบวนที่ แปดสิบสี่ นะครับผม ตรังปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ ก็กำลังจะเข้าจอดที่ชุมทางทุ่งสงในชานชาลาที่หนึ่ง เดี๋ยวเราไปรอชมบรรยากาศกัน ก็จะมีรับห่วงกับทางเจ้าหน้าที่นะฮะ ส่งห่วงรับห่วงนะฮะ
โปรดทราบค่ะผู้โดยสารที่ชิดติดขอบชานชาลาทางที่หนึ่งโปรดถอยห่างจากเส้นประสีขาวด้วยค่ะ
ทางด้านหน้านี่จะเป็นตู้แอร์นะครับผมตู้นอนปรับอากาศชั้นหนึ่งและชั้นสองนะฮะ ก็มีตู้นั่งชั้นสองแอร์ด้วยนะครับผมตู้นี้สามารถรองรับ ผู้พิการรถวีลแชร์นั่งได้นะฮะ อันนี้เป็นตู้เสบียงนะครับผม แปดสี่กับแปดหกก็จะมีเหมือนกันนะฮะที่เหลือก็จะเป็นชั้นสาม โอ้ถือว่าคึกคักอยู่เหมือนกันนะ ว่าไม่ได้นะ
โปรดทราบที่นี่สถานี
อ่า
ชุมทางทุ่งสง ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ขบวน แปดสี่ เติมน้ำอยู่ที่ชุมทางทุ่งสงนะครับผม ไม่เกินสิบนาทีนะฮะ ก็จะเดินทางต่อเข้ากรุงเทพ นะครับผม
The express train number eight four from Trang
อ่าตอนนี้รถ ด่วน แปดสี่ นะครับผมตรังปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์ก็ได้แสดงออกจากสถานีรถไฟชุมทาง
to Krung Thep Abhiwat will depart in one minute.
ทุ่งสงแล้วนะครับ
Passengers traveling on this train,
อ่า
please boarding immediately. Thank you.
ก็ผู้โดยสารเยอะอยู่นะครับผมวันนี้เต็มอัตรานะฮะนิ่งๆเลยฮะทุกคนดูอ่าไปแล้วนะครับผมรถด่วน แปดสิบสี่ ตรังปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะก็ผู้โดยสารยืนกันนะฮะไปแล้วนะครับเดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะฮะอ่าขบวนที่กำลังจะเข้าชุมทางทุ่งสงนะครับผมเป็นขบวนรถเร็วสายใต้นะฮะสุไหงโกลกไปทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับผมรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดสองนะฮะก็จะเข้าจอดในชานชาลาที่หนึ่งเช่นกันนะครับอ่าก็เหมือนเดิมนะครับผมจะมีการส่งห่วงรับห่วงกันก่อนนะฮะ
โปรดทราบค่ะผู้โดยสารยืนชิดขอบชานชาลาทางที่หนึ่งโปรดถอยห่างจากเส้นประสีขาวด้วยค่ะ
มาแล้วนะครับหนึ่งเจ็ดสองนะฮะโอ้ผู้โดยสารเยอะอยู่นะถามว่าไปนะครับก็มีการมียืนนะครับผมมีตัวยืนแล้วก็เสริมด้วยนะฮะโอ้ยาวครับยาวหนึ่งเจ็ดสองนะฮะ
โปรดทราบที่นี่สถานี ชุมทางทุ่งสง
ของและสัมภาระของท่านไปจัดที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
ก็รถเร็ว หนึ่งเจ็ดสอง นะครับผมสุไหงโกลกนะฮะกรุงเทพปฏิวัตินะฮะได้สัญญาณออกจาก ชุมทางทุ่งสงแล้วนะครับ ตามเวลานะครับผม สิบเก้านาฬิกาสองนาทีนะฮะ ไปคือพ่วงยาวมากนะครับวันนี้ โอเค